อดุลคุณ อุรคุณพระเมตตา ขอพุทธคุณศรีสดุดีสิเกริกฟ้า องค์ราชินีข้ากรุณาณผองอบรมสร้างจิตสำนึกคุณธรรมจริยธรรม ปลูกฝังความเป็นไทยสำหรับนักศึกษา
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆังนะมา
ปลูกฝังความเป็นไทยสำหรับนักศึกษาในวันนี้ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม กองพัฒนานักศึกษา และคณะทุกคณะ ได้จัดทำโครงการอบรมสร้างจิตสำนึก คุณธรรม จริยธรรม และปลูกฝังความเป็นไทยสำหรับนักศึกษา เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านคุณธรรมจริยธรรม รวมทั้งการมีจิตสำนึกในความเป็นไทยความเป็นไทย ตลอดจนสร้างบุคลิกภาพที่ดีในการดำเนินชีวิต ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า โดยร้อยเอกสองร้อยคน ภาคปลายเป็นนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
คณะทุกคณะนะครับสโมสรนักศึกษาองค์การองค์กรนักศึกษาสภานักศึกษาและสโมสรคณะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่ท่านรองอธิการฝ่ายพัฒนานักศึกษาได้กล่าวแล้วคืออยากให้พวกเราทุกคนนะครับที่เป็นนักศึกษาและจะเป็นบัณฑิตในอนาคตเป็นคนได้ซึมสำนึกถึงความเป็นคนไทยนะครับที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับเป็นชาติที่เป็นเอกราชไม่เคยเป็นอะไรนะครับประเทศราชไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้นะครับที่ครูได้รับเกียรติมาเป็นประธานในการเปิดให้เป็นบัณฑิตนะครับที่มีความรู้ความสามารถที่เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกทุกทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยเดียวกันเป็นเพื่อนนะครับนะครับอยากเห็นนะครับที่เรามีความกตัญญูก็คือต่อต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับวันนี้ที่เรายืนอยู่เดินไปที่ไหนเราก็สามารถยืดอกคุยกับทุกคนได้ว่าที่ครูถือโอกาสฝากพวกเราข้อหนึ่งในเรื่องของตัวด้วยเสื้อผ้าผ้าไทยชุดไทยคนเมืองเลยก็บอกชุดไทยเลยใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมทำจากตะวันตกขึ้นมาบางทีแต่งตัวก็นะครับเพราะฉะนั้นเวลาพูดจากันเนี่ยจะพูดด้วยภาษานะครับมีฐานะสูงกว่านะครับแม้แต่ไม่ใช่ครูบาอาจารย์
หน้าตาน้องไปไกลมากแล้วนะคะ หน้าตาน้องหลายคนทรยศอายุบ้างอะไรบ้างอาจจะ เรียนหนักใช่ไหมลูกเออแต่หน้าตาน้องคนยังเหมือนอยู่ม หกเดี๋ยวพี่เลยขออนุญาตสงสารน้องข้างหลังมากพี่ก็กลัวส่งข้างหน้านะคะอยากจ่ายค่าเทอมไม่ครบนะคะ ไม่เหมือนคนข้างหน้าเขาจ่ายค่าเทอมครบค่ะได้นั่งหน้าขนาดนี้เป็นแค่แต่คนน่ารักมากอ่ะโอเค เรียบร้อยค่ะน้องปีหนึ่งเนี่ยจองพี่เล็กทุกปีเลยในการประถมนิเทศปีก่อนขอให้อกหักรักทุกตลอดชาติค่ะหนึ่งสองสาม มันจะไม่รู้ว่าน้องเกลียดมันค่ะดังนั้นมองหน้าพี่แล้วพูดคำว่า น้องอีนี่ดังมากนะคะเออขึ้นไปยืนข้างๆพี่หน่อยพี่ขอเชิญน้องคนนี้ได้ไหมคะน้องที่นั่งแถวสองตั้งใจมากพี่เห็นหน้าเขาแล้วพี่รู้สึกว่าแต่เราก็หากันจนเจอค่ะน้องขา น้องนั่งตรงนั้นพี่มองหน้าน้องแล้วน้องเหมือนสื่อสารเลยพี่ว่ามึงพูดสักทีเถอะรอนานมากแล้วเนี่ย มันทำให้พี่รู้สึกแบบเฮ้ยมีกำลังใจพอเรียกเขาขึ้นมาน้องดูหน้าตาเขานะคะยิ้มแย้มแจ่มใสดีมาก ทรงผมทรงนี้ไม่รู้ว่าปรึกษาพ่อกับแม่หรือเปล่า
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
หน้าตาไม่น่าเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะหน้าตาน่าจะหุ่นฉลาดไม่เบานะคะเนี่ยคุณทำไมถึงเรียนสาขาวิทยาเรียนคณะนี้คะ
ก็สนใจในทางนี้ครับ
โอ้โหแล้วทำไมถึงเลือกราชภัฏเลยตอบ ตามข้างล่างอย่าตอบแทนเขานะคะข้างล่างบางคนบอกไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะ ทำไมถึงเลือกที่นี่ตอบสิลูก
ก็แบบ
แบบแบบอะไรคะ ตอบสักทีเถอะค่ะ แบบอะไรลูก
ก็แบบสนใจแบบน่าเรียนดีครับ
อ๋อน่าเรียนดีนะคะแล้วคิดไหมว่าเขาอยากให้คุณมาเรียน ไม่แน่ใจนะคะแล้วครูบาอาจารย์
น่ารักดีครับ
ท่านแน่ น้องทำหน้าเหมือนไม่เคยสนใจผู้หญิงเลยนะคะ แล้วผู้ชายที่นี่ดีไหมคะ
ดีครับ
ดีเหรอคะแล้วตัวน้องเองดีไหมคะ
ไม่รู้
เออชักไม่แน่ใจเออคนพุทธต้องมีห้าข้อเรียกว่า
ครับ
ตายคุณเป็นคนมีคุณธรรมสูงมากนะคะ ห้าข้อที่คนพุทธต้องมีค่ะเรียกว่า อะไรคะ
ศีลห้า
สี่ห้า ห้ามละ
ห้ามลักทรัพย์
ข้อสาม
ไม่พูด
ไม่พูดบทบ้านแกสิคะโอ้ตายเด็กที่นี่ตกไหมคะ
ตก
มดเคยบี้ไหมคะ
ไม่ครับ
มากกว่ายุงกับมดคุณไม่เคยฆ่า มันคิดในใจคนต่อไปที่ผมจะฆ่าก็พี่นี่แหละ ข้อสองห้ามลักทรัพย์คุณไม่เคยขโมยของใคร
ครับ
ไม่เคยเลย
ไม่
สาบานเพื่อนวางยางลบปากกาดินสอไว้ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยหยิบ
ครับ
เคยหรือไม่เคย
ก็มีบ้าง
มีบ้างอีนี่เรียกขโมยแล้วค่ะ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกามน้องมองผิดคนอื่นได้แล้วค่ะแล้วหันมามองว่าตัวเองดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนแล้วเราจะมีความสุขตัดสินหนังสือที่หน้าปกน้องจะไม่ได้อ่านหนังสือดีๆบางเล่มจริงไหมคะ ถ้าน้องตัดสินคนที่หนังหน้าภายนอกน้องเตรียมมาจากกรุงเทพเลยค่ะอยากให้เป็นที่ระลึกของน้องนะคะน้องน้องช่วยรับรางวัลนิดนึงค่ะตากล้องอยู่ไหนคะที่ไม่เคยรู้จักน้องนะคะแต่สิ่งที่น้องมอบมาทางสายตาน้องมันทำให้พี่รู้สึกว่าน้องน่ารักมากขออนุญาตกอดน้องทีนึงได้ไหมคะโอ้ทำหน้ารังเกียจกูมากนะคะ เออน้องคะช่วยทำหน้าแบบอยากให้พี่กอดนิดนึงได้ไหมคะอ้อมกอดนี้เดินทางมาไกลเพื่อบอกน้องว่าเฮ้ยเราเป็นพี่น้องกันนะถึงเราจะไม่ได้เรียนสถาบันเดียวกันเราเป็นพี่น้องกันเป็นคนไทยร่วมชาติเหมือนกันขอกอดทีนึงค่ะนับหนึ่งสองสามคุณวิ่งมากอดพี่เลยนะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม ต้องบอกเลยว่า แป๊บๆนึงนะคะอ้อมกอดนี้เป็นอ้อมกอดที่ไร้ ไร้กิเลสตัณหาเป็นอ้อมกอดของพี่กับน้องล้วนๆค่ะขอกอดทีนึงค่ะโอ้มันดูไม่อยากกอดผู้หญิงเลยนะคะอีมอสขอกอดทีนะคะมอสโอเค ปรบมือหน่อยค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ โอ้ สองครั้ง รู้ไหมพี่เบสเห็นมอสแทนกันนะคะโง่ให้เต็มที่ค่ะน้องขาแล้ววันหนึ่งน้องจะฉลาดเองวันนี้ถ้าน้องบอกว่าพี่แล้วถ้าอกหักอะคิดลบน้องจะคิดอย่างนี้ค่ะไม่น่าคบกับมึงเลยอีหน้านอนเลย แต่ถ้าน้องคิดบวกเวลาวันเกิด จงมั่นใจเถิดถึงไม่ได้กับมึงกูก็ได้กับคนอื่นได้อยู่ดี อีกหลายๆที่ที่เขาอยากฟังเขาได้แต่ฟังในคลิปแต่วันนี้น้องได้ฟังสดนะเว้ยพี่เวย์บอกเลยว่าในคลิปกับสดไม่เหมือนกันตรงที่อารมณ์มันไม่เหมือนกันค่ะวันนี้น้องๆยิ้มให้พี่อีกครั้งนะคะไม่ต้องอีนี่แล้วนะคะ วันนี้พี่จะชวนน้องสู้ไปด้วยกัน เอาชนะอะไรก็ตามที่น้องเคยมีไปด้วยกัน ที่รักจ๋าพี่เบสกับน้องไม่ได้ต่างกันเลยน้องฟังพี่เบสร้องเพลงตอนที่เดินขึ้นมาแล้วน้องแจกขนมกันไหมคะ จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดีจะใช้ปากปากนี้ ด่าแม่ จนแม่ก้มลงที่ขาพี่มาแล้วนะปัจจุบันขณะให้ดีกว่าเดิม พูดมาถึงตรงนี้น้องบอกพี่เบส แล้วพี่เบสทำเลวแล้วทำดีแล้วมันก็จบไม่เห็นต้องทำอะไรเยอะแยะ